สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า คนเอียงยายบุญ ต้นข้าวโพดเอาไปให้งัว ขายหมากมาแล้วก็เอาต้นไปให้งัว อืม พอตัดหมากมันขายพี่น้องจ๋าข้าวโพด ตอนนี้ ตัดไปแล้วไปซับให้งัวได้บัดนี้
สบายดี
วางบ่ายเนี่ยเขาเจ้ากับม่านซื้อข้าวโพด ยังบ่ได้เก็บอันเม็ดมันไว้ อันนี้จะเป็นอ่าดอกทานตะวันแห้งนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่บ่ได้เก็บมันเม็ดมันไว้ปลูกปีหน้านี่ ตัดไว้แล้วก็ถิ่มค่านี่ เดี๋ยวฝนตกมาก็สิออกงอกตัว เม็ดมันยังบ่ได้เก็บนี่ มันแก่แล้วก็ตัดออก ดอกดาวเรืองมาแล้วเอาน้ำมาหดดอกดาวเรืองนี่เด้อบ่ได้หดน้ำมือสองมือแล้วมันแห้งเพราะว่าช่วงนี้มันกะฝนบ่ตกมันแห้งแล้ง ต้องหดต้นไม้ตลอดเนาะกำลังเบ่งบานมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อท่านผู้ชมอืมอยู่บ้านบ่มีเห็นเขาบอกว่าเขาซื้อกิโลละเจ็ดสิบบาทว่าซั่นว่า แต่ว่าอันนี้ก็บ่มีผู้มาซื้อยังบ่ได้ขายจักดอกอยู่ โลหนึ่งบ่แม่นน้อยเด้มันเบาเนาะจักว่าเต็มถังสีพุ่นบ่จักโลหนึ่งแต่มันก็ดอกใหญ่อยู่เด้เนี่ยพุ่นดอกหนึ่งอ่ะส่ำกำปั้นพุ่นเด้นี่ดอกใหญ่เนาะนี่ดอกแดงนี่งาม นี่ อันนี้คือดอกดาวเรืองอันอิหยังฝรั่งบ่หรืออิหยังหืมดอกน้อยๆเนี่ยแม่นี่เริ่มค่ำแล้วผักปลูกไว้ก็ออกดอกเบิดแล้ว กินน้ำบ่ทัน เนี่ย กวางตุ้ง ผักกาด ผักตั้งสาย ผักขมมันเกิดเองเบิ่งแน่ คุณยายอันตัดไปให้งัว
สบายดี
ตัวไหนที่มันออกดอกก็เอาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์มัน อันนี้นะเป็นผักอันกะหล่ำดอกอำมาลามาปลูกเนาะ แต่รอบหลังๆมานี่คือสิปลูกยากอยู่ บ่งามคือรอบแรก มันสิออกดอกบ่มะเขือเทศก็สุกเต็มอยู่ บ่ได้หาแนวมาเก็บมะเขือเทศ อันนี้ก็ผักกาดพี่น้อง ออกดอกหมดแล้ว อันนี้เป็นกวางตุ้ง มันบ่งาม ผักซีปลูกใหม่ ปลูกแล้วพอมันใหญ่กินน้ำบ่ทันแล้วมันก็แก่ออกดอก ปลูกใหม่เรื่อย ต้นหอม อันนี้เบี้ยมะเขือเทศน้ำแน่น่ะ ทั้งผักหอมป้อมแน่ ผักบุ้ง ปลูกก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อ แก่แล้วก็ตัดไปให้ไก่ อันนี้สิเป็นสลัด ดอกมันแก่ไปแล้ว จนมันสิหล่นแล้วเนาะ แต่ว่ามันแก่ก็ตัดพี่น้อง ตัดแล้วไปตากแห้งแล้วเขย่าเอาเม็ดมัน เอาไว้ปลูกเฮ็ดแนวพันธุ์ปีหน้า มันมีเม็ดเด้ อันดอกขาวๆนี่คือเม็ดมันพี่น้อง มันสิมีเม็ดมันอยู่ นี่ นี่ มันจะมีเม็ดมันอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้คือเม็ดสลัด มันเม็ดน้อยๆเนี่ย แต่เราไปหว่านไปกามันก็ออก เม็ดมันเนี่ย อันนี้ห้างกระปลูกกะแก่แล้ว กะหล่ำปลีงามเนาะ หัวใหญ่ อันนี้หัวเป็นโลแล้ว อันนี้บ่ห่อหัวแล้วเพราะว่าถ้าบ่งลงแล้วมันสิบ่ห่อหัว กะหล่ำปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกไว้กินนี่ล่ะ อืม อุ้ยอันนี้หัวเป็นโลเด้พี่น้อง นี่ เวลามันห่อหัว เขาสิใบหดน้ำตรงหัวมันเด้ ต้องหดอยู่พี่อยู่ขอกมันเนี่ย เนาะ เวลาเขาลดน้ำเขาสิลดอยู่ขอกมันพี่อยู่ใบพี่ สิบ่ลดตรงกลาง หมักบวบก็เป็นหมากเลื่อยอยู่ ก็ยังพี่อันมีพ่อให้เก็บเนาะ ยังเป็นหมากอยู่เด้อ มื้อวันอาทิตย์เก็บขายเนี่ย บวบ นี่ คะน้านี่ยอดอ่อนอ่อนเพราะว่า อันเนี้ยตัดไปกินเบิดแล้วพี่น้อง พอเขาตัดไปกินเบิดแล้วแล้วก็ ใส่ปุ๋ยใหม่มันก็แตกยอดใหม่มาเนาะ มันเลยอ่อนมันบ่แก่เด้ เมื่อน่ะบ่มีเก็บไปผัดใส่ไข่แซ่บ มึงเนี่ย ยอดใหญ่ๆ ถ้าเขาตัดมันก็ปง สามารถกินได้ตลอดมันแท่งแตกหลายแต่ว่ามันแตกแหนงในแห่งก็อ่อน หักดูหักยอดใหญ่ๆน่ะ ใบอันนี้มันอันนี้ คะน้าคิดเห็นคะน้าหมูกรอบ แต่ก็กินบ่ได้ นี่ยอดใหญ่ๆนี่ ถ้าหักแล้วมันก็แตกใหม่ เบิ่งในพี่น้อง มาดูใกล้ๆสิ นี่ ยอดงามเนาะ มันป่งใหม่แห่งกับยอดงาม ถ้าเป็นยอดเก่าเดี๋ยวมันสิแก่ ไปพัดใส่หมูก็ได้ อืมดู ใบแก่มันฮักกะลิทิ่มนั่น คะน้าหมูกรอบ ปาดยอดนี่ก็ใหญ่ นี่ นี่ ผักสดๆจากสวนอันนี้บ่ได้มีการฉีดยาเลยพี่น้อง บ่มีการใส่ปุ๋ย ยายรวยแล้วใส่ขี้ขี้หมู ยอดใหญ่ๆ เอาไปพัดใส่ไข่แซ่บเสยไหม ถ้าเขาเก็บมันก็ปงเรื่อยๆเด้ มันปงกันแตกเรื่อยๆเขา หักมันก็แตกใหม่ ราดหน้า บ่ได้เฮ็ดราดหน้ากินพี่น้อง เนาะ เอาแต่ยอดมัน โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้ว ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้องมึงนะ ยอดอ่อนๆใหญ่ๆ ตัดมันให้ก็ยอดอ่อน มักถั่วยายรุ่นนี่ดกดก มืออาทิตย์เพิ่นเก็บไปขาย บักหลายๆหนึ่ง มื้อน่ะขายเบิดอยู่วัน
ขายบ่เบิดยังเหลือประมาณสามหมัด
ขายบ่เบิด
สบายดีเด้อ
ทั้งๆที่ขายก็ขายกำละสิบบาท
หัวลาย
ก็บ่มีผู้ซื้อ บอกเขาไปเลาะขายนะเบิด
อืม
ขายในตลาดแล้วมันหลายเจ้า
แม่น
มักถั่วเพิ่นน่ะดกแห้งพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทั้งก็เก็บมือวันอาทิตย์น่ะ
ทุกคนลืมขายยางให้เราหน่อย
เก็บรอบแรกมันก็เลยหลาย
เดี๋ยวมาค่ะหายเธอเนาะ
มักแสงในชุดแล้ว มาดูป้าทอ ดึงไปมันสิของหมากมันนี่ มักถั่วแล้วนะยำย่างนี่พี่น้อง เนี่ย
เมื่อเช้านี่ก็เก็บเลยนะคะ
เก็บไปขายบ่
แม่นพอดีอันพี่นายเมาให้ไปวัด
อ๋อมื้อเช้านี่ก็เพิ่นก็เก็บไปขายมีคนเขาเจ้าเหมา
ได้แปดมัด
บาทมื้อเช้าได้แปดมัด
อืม
ได้แปดกำกำละสิบบาทได้แปดสิบบาท มาที่ตามพื้นดู โอ้ยสิเหยียบหัวมักทั่วพุ่นแล้ว เบิ่งแน่นี่หมากอยู่แถวพื้นนี่นะ
เราใส่ขี้หมู เราใส่ขี้หมูด่าง
มักทั่วนะ ถั่วฝักยาว
เป็นสีทองเนาะ
จะใส่เงินใส่ทองมันจะออกมาเป็นต้นเงินต้นทอง
แย่มันก็ออกหนอกออกหมากไง
เบิ่งแน่พี่น้อง มากนะพันๆกันอยู่นี่ อืม อืม กำลังใหญ่
เออ
มื้อเช้าก็เก็บแปดกำ
เงินมันจะมาแรงๆหน่อยนะ นี่เขาเอิ้นว่า
มักแตงห้าก็ขายเธอเดียวเบิดแล้ว อ่ะมักถั่วมันเป็นหยังขึ้นล้นเนี่ย
สงสัยอีเมลเลยแล้วลืม
มันอันนี้บ่
มักแตกแล้วเก็บขายได้สามเทื่อค่ะเบิร์ด
มักแตงก็คอลอแคแหล่เบิ่งแน่ มันเป็นแมงพร้อมเนาะ
มันเน่าหลายหลาย
มักแตงนะบ่งามจักหน่วย อย่าไปปลูกมันมักแตงนี่ปลูกเสียซื่อเบิ่งแน่หมากล้นกองอยู่
แม่นเสียเวลา
มันปลูกเก็บเทื่อเดียวสองเทื่อแล้วก็เบิด
ค่ะบาซ้ำแล้วซ้ำ
แล้วเป็นแมงพร้อม เนาะ นี่แน่มักแตงเพิ่นเนี่ย ท่านผู้ชม เขาลอกแค่แร่ เอาเครือมันคือตายแล้วนี่นะ เก็บกินไหมขันอยาก เนี่ย อันนี้นะมันทั่วปี ปลูกปล่อยเลย มะเขือแล้วกำลังเป็นหมากมึงเนี่ย แล้วปลูกจนสุดมะเขือ แต่ฝั่งนั้นนะปลูกมะพริกจนสุด มะเขือปี ครับ เหม็นเอียงเลยสู
เหม็นเงินเหม็นคำจ้า กินแบบนี้แหละมาหาดมเงิน
ใส่ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก มันก็คือเกี่ยวอยู่นะแต่ว่ามันบ่งามเนาะ มันเกี่ยวแต่ว่าใบมันกองจ่องแก่งๆมัน บ่คือปลูกรอบแรกรอบแรกแล้วบ่มีแมงกัดเลย อันนี้คือกระหล่ำดอกนี่พี่น้องบ่แม่นคะน้า เนาะ อันนี้จะเป็นคะน้าแต่ว่าใบมันคล้ายๆกันละใบหนาๆแข็งๆอันนี้กระหล่ำดอก
คันจะเป็น
แต่ปลูกรอบสองนี่บ่คือเมืองแน่มันสิออกดอกอยู่บ่เพิ่นเห็นปลูกรอบแรกแล้วมันปลูกง่ายยายรุ่นว่าออกดอกดีเพิ่นขายดอกละยี่สิบบาท
มากินข้าวสองสามมื้อนี่ได้ วางนะมันสิเช็ด
บัดนี้มาปลูกรอบสองแล้วมันเป็นแมงกินบ้งกิน
มันไข่มันไข่ฮ้อนฮ้อนนั่ง นั่นแหละไข่ยุ่มยังหรอ
มันก็เขียวอยู่แต่มัน
เจอยาดำกับเหนียวนะ เศร้าเลย
อยากให้มาเห็นเบี้ยมันนะคันมันเห็นเบี้ยมันบ่คุ้มมันสิแม่น
สุดนะบอกลูก ไปไปมัน
ปาดปุ๋ยหมักบ่พญายช้าง
แม่
มาดูปุ๋ยหมักพญายช้าง อืมธรรมชาติจริงๆอืมน้ำดำๆมันเขียวๆแหล่ๆเนี่ย
งามขนาดได้สี่ห้าหมื่น
อืมปุ๋ยหมักนะจ๊ะ
เว้ย
อย่าซูมใกล้ไรพี่น้องสิกินเดียดกินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าว
โว้ยอืมใส่แล้วมันสิเขียวขึ้น
เออ ไม่ได้ครับ ใส่ปุ๋ยมักชีวภาพ
ปลูกรอบแรกบ่ปลูกหลายพอออกดอกดีพอปลูกรอบสองเพราะว่าปลูกหลายเพราะว่า
บ่งาม
บ้งแมงกินพร้อม
มันหลาเด้
มีแต่แมงไม้
มันหลาอะไรอย่างอื่นมันก็บ่มีให้กินแล้วมันก็มากินผักเฮาแบบ
เบิ่งตัวนี้มักแตงกระปลูกกระชุดแล้วบ่ได้กิน
แม่น
โอ้ my god
เป็นหายเลยเครือสมีนะ
มักแตงนะมันจักยังไงปลูกยากเนาะ
เป็นยังไงจังหวะตะกี้คืนชีวิตงาม
ตอนแรกน่ะงาม
แล้วผัด เออ
เพื่อนน่ะสุดหมดแล้ว
กองจ้องเก่งเก่ง
ตอนกำลังสิขึ้นข้างหันงาม
โอ้ย
ปลูกผู้ดีเสียเที่ยวบ่คือมักทั่วมักทั่วเก็บได้หลายรอบ
ปลูกหัวเพิ่นนะบาทน่ะปลูกทั่วแล้วบาท
โคตรทุกมือยังเหี่ยวตกจาก
น้ำดำๆนั่นคือปุ๋ยหมักพี่น้องอันนี้คือสวนทานตะวันของเราตอนนี้เริ่มแก่ไปแล้ว ดอกมันเริ่มบ่ค่อยมีแล้วเนาะมันเริ่มแก่เป็นหมากเป็นเม็ดไปแล้วพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
แม่ขี้หายก็กินเหียนแจ๊กแซ่กินเนี่ยอุ้ยดียังยังออกดอกเดี๋ยวมาถ่ายหัวไปยังซิมอนฮะนอนถ่ายหรือยืนถ่าย